เบียร์เดอะวอยซ์ขอโทษทุกคนรับผิดเองทุกอย่างขอเวลาทบทวนปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเบียร์เดอะวอยซ์โพสต์ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ รับผิดเองทุกอย่างขอเวลาทบทวนและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้สำหรับประเด็นร้อนดราม่าฉ่าของวงการบันเทิงเรื่องราวของนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์หรือภัสรนันท์อัศดมงคลหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ประเด็นแอบแซบแฟนคนอื่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้โดยได้เผยว่าคืนนั้นผู้ชายเขามาจุ๊บเองแต่ยืนยันไม่เคยมีอะไรกันรวมถึงเรื่องที่บอกว่าพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้วยัง direct ดี เอ็ม มาหาเบียร์มากดหัวใจให้แล้วแบบนี้เบียร์ผิดอะไรจนกลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักและมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากขณะที่ฝ่ายชายปลื้มแฟนหนุ่มของแอนนี่ก็ได้ออกมายอมรับผิดที่นอกใจยอมรับมีการจูบจริงและเมาจึงทำในสิ่งที่น่ารังเกียจนี้ล่าสุดวันนี้วันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความยอมรับผิดขอโทษทุกคนและขอเวลาทบทวนตัวเองขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนไม่ได้นอนมาหลายวันเบียร์ผิดเองในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอเวลาเบียร์อยู่ทบทวนตัวเองและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้ขอโทษนะคะเบียร์อาจไปทำร้ายใครก็ขอโทษจริงๆค่ะเบียร์เองก็โดนทำร้ายมาเช่นกันไม่ต่างจากใครถ้าใครจะซ้ำเติมเบียร์ขอไม่สนใจแล้วจริงๆเบียร์ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าโดนทำร้ายมาต้องทำคนอื่นต่อนะคะไม่ใช่แบบนั้นค่ะเบียร์หมายถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องก็บอบช้ำกันมากพอแล้วค่ะเอาน้ำแข็งโปะจะช่วยให้ใต้ตาหายคล้ำนะคะ